สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะปามาเยียะเมนูเคลียร์ตู้เย็นก็จะเป็นยำไข่ต้มผักรวมเนอะเจ้า ขั้นตอนแรกแม่กิ๊ฟก็จะลวกผักกาดขาวแล้วก็เห็ดชิเมจิก่อนเนอะเจ้า ลวกบ่ให้บ่ดีก็ตักขึ้นเลยเจ้า ผักมีอะหยังก็ใส่ไปเนอะเจ้า แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็อันมาผสมน้ำยำกันเจ้า ใส่น้ำปลาฮ้าลงไปเจ้า น้ำปลาเหียน้อยหนึ่งเจ้า แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะเจ้า ความเปรี้ยวก็ตามชอบเลยเจ้า อันแล้วก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปเจ้า จากนั้นก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปสามเม็ดเจ้า แล้วก็กวนให้เข้ากันเลยเจ้า ชิมรสเหียน้อยหนึ่งเจ้า พอได้รสตี้เฮาต้องการแล้วก็ใส่บะเขือส้ม หอมแขก แครอท แล้วก็มีจักไคร้เหียน้อยหนึ่ง แล้วก็มีต้นหอมนะเจ้า ต้นหอมญี่ปุ่นก็จะใหญ่หน่อยหนึ่งเจ้า แล้วก็ใส่เห็ดลวกกับผักกาดขาวที่เราลวกไว้ลงไปเจ้า แล้วก็กวนนะเจ้า สูนให้เข้ากันเนาะ พอกวนเข้ากันแล้วนะเจ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ น้ำยำของเฮา จากนั้นก็นำมาตักใส่ไข่ต้มนะเจ้า ไข่ต้มแม่กิ๊ฟก็แกะเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะเจ้า แล้วก็นำน้ำยำราดให้หน่อยหนึ่ง ใส่ถั่วดินลงไปนะเจ้า ถั่วลิสงเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมนูเคลียร์ตู้เย็นง่ายๆนะเจ้า เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะเจ้า สวัสดีเจ้า